สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่กันซิว่า วันนี้คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ ช่องนี้ พลังงานของคุณจะเป็นยังไง ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของพวกคุณ ท่านอยากจะพูด อยากจะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ มีอะไรที่ท่านอยากเตือน อยากบอก อยากแนะนำ แล้วแต่หน้าไพ่เลยนะคะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรมาถึงพวกคุณนะคะ มาเรามาเช็คพลังงานกัน ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ ท่านได้อนุญาตเปิดทางเปิดพลังงาน ให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณเป็นยังไงนะคะ ไพ่อยากสื่อสารอะไรมากับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วไม่ตรงไม่ใช่ดูแล้วมีเอ๊ะในใจเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมเนาะ พลังงานของคุณเหมือนกับ เอ่อ เป็นพลังงานที่จะมีการเคลื่อนย้ายโยกย้ายหรือเหมือนคุณกำลังจะเดินทางไปไหนหรือหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกว่าตรงจุดนี้คุณไม่โอเคแล้ว เหมือนอยากจะหนีตายเอาดาบหน้าว่างั้น คือไม่อยากสนใจไม่อยากจะอะไรแล้ว คือเชื่อว่าคุณที่สุดแล้วตรงนี้ เรื่องเรื่องนี้สิ่งนี้ก็คือคุณแบบ มันเต็มที่แล้ว เป็นอารมณ์ของคนที่เหมือนกับอยาก ไปเจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่มันดีกว่า คืออยากหนีไปตายเอาดาบหน้าว่างั้น พลังงานของคุณเหมือนตอนนี้ไม่อยากจะสนใจใครแล้วจริงๆ ที่ผ่านมาก็น่าจะทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแยะมากมาย ขอจบกับทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามขอเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เติมเต็มตัวเอง ความรัก ถ้ามีแล้วมันไม่ใช่คุณพอแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามบอกว่าตอนนี้คุณได้เลือกตัวเองนะคะ ถ้าไม่ได้เลือกสักวันหนึ่งคุณเลือกที่จะจบกับทุกสิ่งอย่าง ขออยู่ในจุดที่สบายใจอยู่ในจุดที่เป็นความสุขอยู่กับเพื่อนอยู่กับงานอยู่กับสิ่งที่คุณทำอะไรที่ไม่ใช่จบ จบมันจะจบออกไปจากชีวิตคุณ คุณจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง มันจะมีโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เชื่อว่าคนอย่างคุณน่ะ ทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ว อย่างเช่นความรัก อย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม มันเป็นช่วงจังหวะเวลาของการที่จบแล้ว ตอนนี้พลังงานของคุณเหมือน พยายามที่จะใจเย็น ถ้าเรื่องความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าให้ใจเย็นๆ รอจังหวะโอกาสเวลาที่มันใช่ ตอนนี้ให้คุณเติมเต็มตัวเองไปก่อน มีความสุขเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอน เพราะวันใดถ้าคุณรักตัวเอง สิ่งสิ่งนั้นโอกาสดีๆนั้นมันจะกลับมา มันจะเข้ามานะคะ ไม่ใช่กลับมา มันจะเข้ามา พลังงานของคุณตอนนี้รักตัวเองเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ใจเย็นๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอจังหวะโอกาสเวลาอย่างใจเย็น อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณได้ลงมือลงแรงลงใจไปแล้ว ตอนนี้คุณรอหมากรอผลได้เลย คือ คืออะไรที่ไม่ใช่ก็พอแล้วนะคะ พลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง อย่างที่บอกคุณน่าจะอดทนอดกลั้นผ่านอะไรมาเยอะกับสิ่งที่ผ่านมา คุณทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ว คุณทำเพื่อคนรักของคุณมาเยอะแล้ว แต่สิ่งที่คุณได้ก็คือมัน มันยังไงอะ มัน มันเสียเวลาเปล่า คุณน่าจะผ่านความอดทนเรื่องเรื่องนั้นมา คุณรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็พลังงานของคุณอะ บางครั้งอาจจะไปให้ใจกับคนที่แบบเสียเวลาเปล่านะคะ คุณเลือกที่จะหันหลัง ตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณไม่ต้องเสียใจไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าพลังงานของคุณขอให้คุณเข้มแข็งที่ผ่านมากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วสำหรับตัวคุณ มันถึงเวลาที่คุณจะเข้มแข็งแล้วลุกขึ้นมาเลือกตัวเอง เส้นทางให้กับตัวเอง ทุกคนแน่นอนค่ะ มันมีผิดหวัง มันมีเสียใจอยู่แล้ว คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องการเงินนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกว่า โอ้โห มัน มันผิดหวังอ่ะ มันเสียใจ ไม่ต้องไปอาลัยอาวรณ์นะคะ คุณจะได้อย่างแล้วเสียอย่าง อะไรที่ไม่ใช่มันจะจบออกไป หมากผลที่คุณรอรับ บอกได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นแล้ว โดยเฉพาะเรื่องเงิน ความมั่นคง ความอดทนอดกลั้นในชีวิตของคุณที่ผ่านมา สู้อย่างยากลำบาก มันจะบังเกิดผลนะคะ ถ้ารักคนที่มันรักแล้วไม่ได้เติมเต็มเรา คุณมาเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ตอนนี้เวลานี้เหมือนคุณจะได้รู้ได้เห็น อะไรไม่รู้คุณจะได้รู้ อะไรไม่เห็น คุณจะได้เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเปิดทางให้กับคุณนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ เปิดใจให้กับตัวเอง อย่าไปเสียดาย อะไรที่มันไม่สมควรที่จะเสียดาย เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ทางเลือกให้กับตัวเอง เงิน ความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าตัวพลังงานของคุณน่ะ อย่าไปเสียดายนะ ตอนนี้เส้นทางที่คุณเลือก ต้องยอมรับว่าคุณจะเป็นคนที่มีคนหลายๆคนเข้ามาในชีวิต มีโปรเจกต์ อะไรใหม่ๆเข้ามามีทางเลือกให้คุณเข้ามา บางคนถ้าเรื่องความรักจะเป็นคนที่รู้สึกว่า มีความมั่นคงในเรื่องการเงิน หรือตอนนี้คุณอาจจะเลือกเส้นทาง มีโปรเจกต์ออกไอเดียอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินการพัฒนาตัวเองในเรื่องการเงินความมั่นคง คุณรู้สึกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ อย่าไป กระอักกระอ่วนกับเรื่องที่ไม่สมควรจะเสียเวลากับมัน ตอนนี้เงินรอคุณอยู่งานเงินทางเลือกดีๆรอคุณอยู่เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณจงตั้งใจนะคะ ตั้งใจกับตัวเองนะ พลังงานของคุณตอนนี้นะเวลานี้เชื่อว่า สิ่งที่คุณจะได้รับคือ อ่าความมั่นคงนะคะ ที่ผ่านมาความรักนะ ถ้าไม่ได้ เขาเรียกว่ามันไม่มีความจริงจังจริงใจอยู่ในนั้นอยู่มันก็ขาดแคลนเหลือเกิน บางครั้งคุณก็ได้ไปช่วยเหลือไป support นู่นนี่นั่น แต่พอ พอตัวคุณเขากลับไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ ไม่เคยให้ความชัดเจนอะไร เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าอย่าไปเสียเวลากับเรื่องนั้น และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือ บางคนที่เข้ามา ให้คุณอย่าไปไว้ใจเขามากจนเกินไป บางคนไม่ได้จริงใจค่ะ เข้ามาในวันที่เขารู้สึกว่าชีวิตเขาแย่ แต่ อยากให้คุณช่วยเหลืออยากให้คุณ support แต่ไม่มีความจริงใจกับคุณอันนี้ให้คุณระวังนะคะ ให้คุณระวังนะ เข้ามาเหมือนแบบทำเหมือนดีอะแต่ว่ามาเพื่อหวังจะให้คุณช่วย หวังจะให้คุณแบบ เหมือนมีเล่ห์เหลี่ยมอะเข้ามาแบบไม่จริงใจอะก็ให้ระวังเหมือนกันนะคะ บางกลุ่มบางจำพวก เพราะว่าช่วงจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นคง คุณไปโฟกัส คุณมีไอเดียนู่นนี่นั่น กลุ่มพวกนี้อาจจะมาหวังผลประโยชน์จากคุณ อาจจะคิดการหาลงทุนนู่นนี่นั่นระวังนะคะ เดี๋ยวให้ไปแล้วจะไม่ได้เงินคืนจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ อย่าไปไว้ใจคนอื่น เพราะว่าแต่ตัวคุณน่าจะ อ่าเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ พลังงานของคุณ คุณเลือกที่จะ มันเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างเหมือนคุณได้เห็นแล้ว ได้เห็นได้รับรู้คนรอบข้าง ตอนนี้เวลานี้ตัวของคุณเองขออยู่กับตัวเอง กินง่ายอยู่ง่ายอยู่อย่างสมถะ รู้สึกว่าบางครั้งคุณ คุณได้เห็นแล้วอะ อะไรหลายๆอย่างคุณตัวของคุณพยายามที่จะเอาตัวเองออกมา เหมือนคุณได้ตื่นรู้ เหมือนคุณได้บรรลุแล้วบางครั้งก็รู้สึกว่า เออ จริงๆแล้วชีวิตของคนเรามันผ่านอะไรมาเยอะ สิ่งที่ผู้อ่านสัมผัสได้คือ คุณเหมือนจะหลุดออกจากจุดที่มันยากลำบาก หลุดออกไปจากจุดคนที่แบบว่าไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วคุณจะหลุดออกไปจากสิ่งที่มันรู้สึกว่าอยู่แล้วมันหน่วงชีวิตของคุณ หลุดจากคนที่ไม่ได้มีความจริงใจกับคุณ ไม่ได้รู้สึกโกรธ ไม่รู้สึกว่าจะไปอะไรกับกลุ่มคนพวกนี้แล้ว ขออยู่กับตัวเอง ความรักก็เอาไว้ก่อน คุณรู้สึกว่ารักก็ปล่อยให้มันรักอยู่นั่นน่ะ ขออยู่กับตัวเองนิ่งๆ ต้องการความสงบ ความสบายใจ อยู่กับสมบัติ อยู่กับเงิน อยู่กับสิ่งที่คุณมีเงียบๆ จะโกรธ จะชอบ จะดี จะร้าย ขอ ขอไม่แชร์อะไรกับใครทั้งนั้น ขี้เกียจจะพูด ไอ้โดยเฉพาะเรื่องชาวบ้านอย่ามาคุย คุณไม่ได้ใส่ใจ การนินทาไม่ใช่วิสัยของคุณนะคะ คุณไม่ได้เอาใจเอาความรู้สึกไปยึดติดไปผูกมัด หรือว่าไปคิดดีคิดร้ายอะไรกับใครทั้งนั้นนะตอนนี้เวลานี้ขออยู่นิ่งๆเงียบๆ ความรักไม่ได้ไปพยายามค่ะ ตอนนี้ขอมีเงิน คุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่มีความเจริญก้าวหน้าไปข้างหน้า มีเงินเก็บ มีเงินออม ให้กับคนที่สมควรจะให้ เพราะที่ผ่านมามัน มันเสียเปล่า บางครั้งเราอุตส่าห์ทุ่มเททุ่มใจ แต่สิ่งที่ได้คือความไม่จริงใจหวังผลประโยชน์ ความรักก็ดูเลื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะ ไม่ ไม่ได้เป็นโลเป็นพาย ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้เข้าท่าในความรู้สึกของคุณ หาความจริงจัง หาความมั่นคงอะไรไม่ได้ เผลอๆคุณเสียเงินอีก ไปดูแลไป support ไปช่วยเหลือ กลับมีแต่ปัญหาหนักขาพลังงานของคุณตอนนี้เวลานี้ต้องยอมรับว่าคุณอยู่ในจุดฐานมั่นของคุณ อยู่ในโลกของคุณอย่างเรียบง่าย จิตใจของคุณตอนนี้น่าจะเสถียรแล้วค่ะ ถ้าก่อนนั้นคุณรู้สึกว่าเคว้งเคว้ง มันเหมือนไม่ มันไม่ เหมือนไม่เหลือใคร แต่คำว่าไม่เหลือใครของคุณ คือเอาง่ายๆอ่ะ คนอื่นไม่ได้มีผลอะไรกับคุณเลยนะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ พลังงานของคุณอ่ะ พวกคุณจะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเอง เป็นคนที่สร้างรวยด้วยฝีมือของพวกคุณเอง สติปัญญา ความอดทน การเป็นนักสู้ของพวกคุณมันสุดยอด ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ผู้อ่านสัมผัสได้ก็คือ อ่า ความโดดเด่นในตัวของคุณเอง พวกคุณเป็นคนที่ไม่ได้ย่อท้อกับอุปสรรคอะไรใดๆ สิ่งที่ผู้อ่านเห็นคือ พวกคุณจะรวยนะคะ พวกคุณจะมีชื่อเสียง จะมีความ จะมีเงินเก็บ จะมีเงินออม จะมีเงินก้อนเข้ามา แต่ว่าพวกคุณไม่มีความรักนะ ไม่สมหวังเรื่องความรัก พลังงานไพ่หน้านี้นะคะ พวกคุณช่วงนี้เวลานี้ตอนนี้ความรักเอาวางมันไว้ก่อนเลยค่ะ โยนมันไว้อ่าข้างมุมไหนก็ได้เอามันไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอามาลกสมอง เพราะชีวิตของพวกคุณกำลังจะไปข้างหน้าแล้วมีชื่อเสียงบางพลังงาน มีชื่อเสียงในอ่าออนไลน์ ในสื่อออนไลน์ บางคนก็เหมือนกับมีเงินเข้ามานะคะ จะมีโชคมีเรื่องการเงินประสบความสำเร็จในชีวิต ให้คุณเคลียร์พลังงานตัวเอง ความรักได้อย่างเสียอย่างค่ะ ตอนนี้คุณกำลังประสบความสำเร็จในเรื่องการเงิน ความรักไม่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 เห็นตรงนี้ ไม่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก แต่ถ้าใครความรักมันหวานแหววมากเลยอ่ะ มัน มันดีมากอ่ะ ดีต่อใจชีวิตฉันขาดรักไม่ได้ อันนี้คงไม่ใช่พลังงานของคุณ ถ้าสมมุติว่าใครที่มีความรักนะคะ มีก็เหมือนไม่มี มีก็เหมือนว่าคุณจะต้องเหมือนอยู่คนเดียวอ่ะ คนรักไม่ได้มาเติมเต็มคุณ แล้วก็อาจจะมีระยะห่าง อาจจะมีความแตกต่าง อะไรก็ได้ที่เราสัมผัสได้ว่า มีก็เหมือนไม่มี มีก็เหมือนแบบถ้ามีอย่างนี้อย่ามีซะดีกว่า นั่งจิ้มฟันเล่นก็ยังดีกว่าเยอะเลย เออ คันก็ไปถูข้างกำแพงเอาคันหลังอ่ะ เออ คือมันมัน มันไม่ มันไม่เกิดประโยชน์อะในเรื่องความรัก พลังงานหน้าไพ่ของคุณนะคะ มันไม่เกิดประโยชน์ เราเห็นได้เลยว่าคุณเป็นพลังงานของคนโสด ถึงแม้จะเป็นคนรักก็ตาม จะมีคนรักก็ตาม คือพลังงานของคุณตอนนี้เหมือนมันไปข้างหน้า โฟกัสกับชีวิตของตัวเอง เหมือนเป็นคนที่คุณพยายามมาที่สุดแล้ว เหมือนคุณจะไปเหมือนกับจะไปต่อสู้ให้กับตัวเอง รู้สึกว่าทุกอย่างมันจะดูดีกว่า กว่าที่คุณจะมายืนอยู่จุดนี้ เพราะไพ่พลังงานของคุณคือการหันหลัง ไม่อยู่ตรงนี้แล้วพยายามเพื่อคนอื่นมาเยอะเลือกตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนโสด ถึงจะมีแฟนก็ตามนะคะ สิ่งที่ผู้อ่านสัมผัสได้ตอนนี้คุณเคลียร์ตัวเองมากๆ คุณอ่าพลังงานนะคะ ตัวของคุณฉลาดแล้วมีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำมากๆ ตอนนี้เวลานี้ ชีวิตของคุณจะไปอยู่ในจุดที่ก้าวกระโดด คุณจะโฟกัสกับภาระหน้าที่ในครอบครัวของคุณ คนรอบข้างของคุณ คนที่คุณรู้สึก เชื่อว่าจะเป็นคนในครอบครัว คุณจะทำทุกอย่าง ให้กับครอบครัวกับคนที่คุณรัก รับผิดชอบภาระหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย พลังงานของคุณมีความเป็นผู้นำสูงสูงมาก แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมาก ขณะเดียวกันคุณจัดการทุกอย่างได้อย่างเหลือเชื่อ ทำให้ทุกคน คนที่คุณรักคนในครอบครัวต้องทึ่งในพลังงานของคุณ ถ้าก่อนหน้านั้นคุณรู้สึกว่าคุณลำบากมาก ตอนนี้เวลานี้อะไรทุกอย่างมันอยู่ในการจัดการของคุณอย่างครบ ครบเบ็ดเสร็จ คุณจัดการได้หมด พลังงานของคุณต้องยอมรับว่าความฉลาดของคุณนะคะ ความเก่ง ความอดทนของคุณวันนี้มันประสบความสำเร็จ คนรอบข้าง คนในครอบครัวต้องทึ่งในตัวคุณ หรือไม่เช่นนั้น พลังงานเราเห็นว่ามันจะมีคนที่มีวุฒิภาวะหน้าที่การงานดี คนที่มีความรู้กำลังจะเข้ามาจริงจังกับคุณนะคะ มันเป็นพลังงานของ ของคนที่อยากเข้ามาเป็นมิตรกับคุณ อยากยื่นข้อเสนอโอกาสดีๆให้กับคุณ ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เราเห็นถึง จะมีคนมาหยิบยื่นข้อเสนอพยายามที่จะเป็นมิตรกับคุณนะคะ แต่คนคนนี้ผู้อ่านมองเชื่อว่าไว้ใจได้ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะมีการศึกษาหรือไม่ก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เหมือนมาจริงใจกับคุณนะคะ เป็นอะไรที่ถือว่าดีเลยอะ พอชีวิตจุดหนึ่งของคุณประสบความสำเร็จ คนที่จะเข้ามาต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าพลังงานเท่าเทียมกับคุณ แต่ผู้อ่านเห็นได้เลยว่า เอ่อ เขารู้สึกไม่ค่อยกล้านะ คนคนนี้น่าที่จะก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นน่าที่จะไม่ ไม่พยายามอะไรกับคุณ รักคุณนะ แต่ไม่พยายามทุ่มเท ไม่เปย์ เป็นพลังงานที่นิ่งๆ เป็นความรักที่เฉยๆ แต่บอกว่ารักคุณนะ แต่ไม่พยายามทำอะไรเพื่อคุณ ไม่ ไม่ รู้แต่สักแต่ว่าคำว่ารัก แต่จะไม่ take action อะไร แต่วันนี้เวลานี้การจะเข้าหาคุณเขารู้สึกว่า เขาไม่กล้า เพราะว่าพลังงานของคุณออร่าในตัวคุณตอนนี้มันแผ่รังสีอลังการงานสร้างมาก คนคนนี้รู้สึกว่าใจแป้วมากในการที่จะเข้าหาคุณ ผู้อ่านเชื่อว่าคนเก่าๆที่เคยทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจหรือจบหรือเลิกกันไป ตอนนี้เวลานี้คุณมันมันมีความจริงจังเด็ดขาดดุดัน ชัดเจน การที่คนพวกนี้จะเข้าหาคุณบอกได้เลยว่า พวกนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวสั่นงันงกอะ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมา ประจันหน้ากับคุณ ไม่รู้ว่าจะเอาประเด็นไหนมาพูดกับคุณ เพราะว่าคุณและเขามันอยู่คนละเลเวลกันละ นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ยึกยึกยักยัก ไม่กล้าที่จะเข้ามาหาคุณแต่บอกว่ารักคุณ เออ อยากเข้ามาพยายามกับคุณ เพราะว่าทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่ได้เหมือนเดิมชีวิตของคุณตอนนี้ประสบความสำเร็จ คุณมีชื่อเสียงโดดเด่นประสบความสำเร็จโดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปพูด หรือไปสาธยายสรรพคุณอะไรของคุณเลยทุกคนประจักษ์แก่ดวงตา แก่สายตาที่คนได้พบเห็น ปากต่อปากว่างั้น โดยที่คุณไม่ได้จำเป็นจะต้องไปพยายามอะไรแล้วสิ่งที่เราสัมผัสได้คือ คุณไปมุ่งมั่นตั้งใจกับความสำเร็จตัวเองแล้วสิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้น นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดมันเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณเป็นคนที่ขยันมีความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณเป็นคนที่แบกรับอะไรหลายๆอย่างในชีวิต ตอนนี้เวลานี้ สิ่งที่เราเห็นคือต่อให้คุณจะมีความสำเร็จมากแค่ไหน คุณจะเป็นคนที่ วิเคราะห์อะไรได้ เฉียบขาดมาก สติปัญญาของคุณเป็นเลิศ คุณเลือกที่จะเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึก เหมือนกับอยู่เหมือนไม่รู้อะไรเลยนะคะ เหมือนไม่รู้อะไร เหมือนคนที่แบบเก็บตัวเองไว้เงียบๆ ไม่พูดไม่อะไรแต่คุณทำให้คนอื่นเซอร์ไพรส์ เขาไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้ความเงียบๆนิ่งๆของคุณ การเก็บตัวของคุณ มันทำได้ไงวะ แล้วมันเกิดขึ้นกับคนคนนี้ได้ไงวะ อะไรอย่างเงี้ย คุณทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ เขาไม่อยากจะเชื่อว่าชีวิตของคุณมันจะอะไรได้ขนาดนี้ และสิ่งที่เราเห็นคือ คุณหันหลังให้กับทุกสิ่งอย่าง เดินหันหลังให้ออกไป จาก จากกลุ่มคนอย่างเงียบๆ ไปต่อสู้ไปสร้าง อาณาจักรไปสร้างโลกของคุณ อย่างมันทำให้คนอื่นทึ่งและมหัศจรรย์กับสิ่งที่เกิดขึ้น เซอร์ไพรส์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แล้วคุณ ไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้าหาคุณได้ง่ายๆ การที่จะเข้าถึงตัวคุณ การจะคุยกับคุณ การที่จะรู้ว่าตัวตนของคุณเป็นยังไง เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้เวลานี้คุณไม่สนใจใคร คุณขออยู่ในจุดที่คุณสงบ เรียบง่าย ขี้เกียจต้องไปอธิบาย ขี้เกียจต้องไปตอบไปถาม เพื่อให้คนอื่นที่จะเข้าใจ เพราะตอนนี้เชื่อได้เลยว่าคนรอบข้างไม่เข้าใจในตัวคุณ มึงอยู่ได้ไงวะ คิดว่าคุณน่ะไม่รู้อะไรสักเรื่องหนึ่ง เพราะเห็นคุณเงียบๆ เห็นคุณหันหลังให้กับทุกสิ่งอย่าง เหมือนคุณจะไปลาบวชแล้วอะ แต่หารู้ไหมว่าคุณน่ะพัฒนาตัวเองอย่าง ชาญฉลาด รู้เท่าทันบุคคลที่อยู่ในชีวิตของคุณ หรือคนที่ไม่ใช่คุณเลือกที่จะหันหลังเลือกที่จะปิดกั้น กำแพงคุณหนาสูง ไม่ต้องการให้ใครเข้ามาล้ำเส้น ใครที่ไม่ใช่นี่กรุณาออกไปไกลๆเลย คุณไม่อยากคุยด้วย ไม่ ไม่อยากอาเสวนาอะไรด้วยทั้งนั้น คนที่ด้อยซึ่งปัญญา คนที่รู้สึกว่าคุยไปก็ไม่มีแก่นสาร ไม่ทำให้ชีวิตของคุณ ดีขึ้น กรุณาออกไป แต่คุณไม่พูดนะ คุณเลือกที่จะไม่สนใจ เลือกที่จะหันหลัง แล้วก็เลือกที่จะไม่แสดงอาการอะไรใดๆให้กับกลุ่มคนพวกนี้ได้รับรู้ แต่หันมาอีกที คุณเดินจากไปเงียบๆ โดยที่ไม่รู้สึกว่าจะต้องโกรธตำหนิ หรืออธิบายหรืออะไรใดๆ ถ้าเข้าใจแบบไหนก็ ก็ขอให้จงเข้าใจแบบตามที่ปัญญาสติปัญญาของคนคนนั้นเข้าใจ คุณขี้เกียจต้องมาอธิบาย คุณเป็นคนที่รู้จริง รู้เท่าทัน คุณเป็นคนที่ปล่อยวาง แล้วก็เข้าใจโลก แน่นอนค่ะ ในวันนี้จุดนี้มัน มันบ่งบอกได้เลยว่า ความโชคดีบังเกิดแก่คุณกว่าที่คุณจะมีวันนี้ได้ ไม่มีอะไรง่าย อะไรที่ไม่ใช่ คุณหันหลัง เลือกที่จะอยู่เงียบๆในพื้นที่ของคุณ พลังงานนะคะ เราเห็นได้เลยว่า ความโชคดีบังเกิดแก่คุณ ไพ่ใบนี้เรา เราขอเอาแค่นี้แล้วกัน คุณเป็นคนที่รู้จริง มันเหมือนกับคนที่แบบว่าปล่อยวาง รู้เท่าทัน เกิดแก่เจ็บตาย เป็น เป็นเรื่องธรรมชาติมาก สำหรับคุณ เราเห็นได้เลยว่าพลังงานของคุณมันสุดยอดมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่อยู่เป็นอยู่อย่างชาญฉลาด ทนเก่ง ไม่มีเรื่องอะไรที่มันจะมากระทบจิตใจของคุณได้ณตอนนี้เวลานี้ พลังงานของคุณมันสุดยอดจริงๆ รู้สึกว่าขออยู่เงียบๆ พลังงานของคุณเป็นคนที่เพื่อนน้อยมาก เผลอๆบางคนนี่คือ อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่มีซะดีกว่า พลังงานนี้เราสัมผัสได้ว่าเป็นคนที่เพื่อนน้อยมาก เพราะคุณจะหันหลัง แล้วตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกไป คนที่จะอยู่ในชีวิตของคุณต้องเกรด A บวกบวกบวกเท่านั้น เท่านั้นจริงๆ คนที่คุณไว้ใจได้ แต่คุณรู้เท่าทันหมดค่ะ นี่คือพลังงานของคุณวันนี้เวลานี้ มันสุดยอดจริงๆนะคะ ฉลาดมากๆ มีความรับผิดชอบสูง นี่คือปรมาจารย์นะสุดยอดพรีเมียม นี่คือพลังงานของพวกคุณนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามที่จะกล่าวพยายามที่จะบอกในชีวิตของพวกคุณที่จะเกิดขึ้น ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหมคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ